เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BTO TV วันนี้เรามาดูคลิป Skibidi Toilet EP ที่ 60 มาแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่งจะมาเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนนี่เองนะ ที่จริงแบบว่าผมเพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนนะครับ บางคนก็สงสัยว่าวันอาทิตย์พี่ไปเรียนหรือเรียนเสริมครับ ผมเพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้นี่เลยนะพอกลับมาปุ๊บผมเห็นคอมเมนต์นี่เด้งขึ้นมา ผมก็รีบมาทำเลยนะ เพราะฉะนั้นเราอย่ามาพูดมากคำเพลงเลยเราเริ่มกันเลยดีกว่า อือฮึ โอ้ อ้าว โอ้โฮ คีย์บอร์ดว่ะ โอ้ อือฮึ เฮ้ย เฮ้ย หาเรื่อง เฮ้ย อื้อฮือ เอา ไม่นะพี่ G-Man อ้าว อืม โอ้โฮ อ๋อพวกกบฏว่ะ อ๋อ ลาก่อนเพื่อน อ๋อ เฮ้ย อื้อฮือหลังจากไม่ได้เห็นมานาน โอ้โฮ อยู่กันพร้อมหน้าเลย อ๋อ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ดูไปแล้วเนี่ย อื้อฮือ ขอบอกได้เลยว่า โอ้โฮ แบบอย่างรุ่นเลยนะ แล้วก็มีการกบฏเกิดขึ้นในหมู่ของเหล่า Skibidi Toilet นะครับ เรียกว่ากบฏได้ไหมวะ เหมือนจะมีการแบบอะไรนะ ฆ่าผู้นำแล้วจะขึ้นครองแทนอะนะ เหมือนว่าไอ้พวกเหี้ยนี่จะกบฏอะนะ แบบทรยศต่อ G-Man อะไรประมาณนั้น เปิดมาฉากแรกเนี่ย เราก็จะได้เห็นเหล่า Cameraman ฝ่ายต่อต้านนะครับ ที่แบบว่าเป็นพวกสอดแนม เป็นพวกสอดแนม เปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็น2ตัวนี้กำลังสอดแนมของกลุ่มของ Skibidi Toilet อยู่นะครับ เราจะเห็น G-Man อยู่ในด้วย อยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมครับ นั่นแหละนะ เพราะที่ G-Man เพิ่งจะโดนค้อนทุบมาเมื่อ2 EP ก่อนนี่เองนะครับ อือฮึ โอเคครับ หลังจากฉากนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นเลยนะครับว่าพวกอะไรนะ พวก Skibidi Toilet เนี่ยก็กำลังดู พี่ G-Man เราอยู่นะครับ กับหัวหน้าที่เพิ่งจะที่แบบว่าอ่อนแอมากๆ ตั้งแต่ตอนที่สู้กับ Titan Cameraman ใน EP แรกๆนู่นนะครับ ตอนที่ทำ Titan Cameraman แขนขาดนะ ที่จริงนะผมดูออกนะว่า G-Man เนี่ยกากมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ถ้าพี่แกโหดจริง พี่แกคงจะใส่เดี่ยวกับไททันไปแล้วนะครับ แบบไม่ต้องเรียกใครมาช่วย เหมือนว่าในฉากนี้พี่ G-Man ของเราก็กำลังถูกอะไรนะ ถูกต่อว่าอยู่นะครับ จาก Skibidi Toilet ตัวนี้ที่วาร์ปได้เนี่ยนะครับ และแบบว่าเอาในความคิดผมนะ ไอตัวนี้มันน่าจะพูดดูถูก พี่ G-Man แล้วนะครับว่ากระจอกกากอะไรประมาณนั้นสู้พวกอะไรนะ Cameraman Titan Cameraman ไม่ได้สักตัวแบบนี้น่าจะไม่เหมาะกับการเป็นหัวหน้าสุดๆประมาณนี้ก่อนที่มันจะเข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างนะ อันนี้ในความคิดผมน่าจะพูดประมาณนี้นะครับ และก่อนนั้น G-Man ก่อนที่ G-Man เราเนี่ยจะขึ้นเลยนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมี Skibidi Toilet รูปแบบใหม่โผล่มาจากด้านหลังของ พี่ G-Man นะครับ เพื่อที่จะทำการรัฐประหารนะกบฏประมาณนั้น และแบบนี้ครับ นี่ครับ ในฉากนี้เนี่ย ทุกคนจำตอนที่ไททันอะไรนะ Speakerman สู้กับไททันสู้กับพวก Skibidi Toilet ได้ไหม เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า Titan Speakerman ชอบเอาปืนจ่อปากแล้วก็ยิงเข้าไปในปากเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันสื่อถึงอะไรกันแน่ แต่เอาตรงๆน่าจะเป็นการทำให้พวก Skibidi Toilet เนี่ยอ่อนแอได้มากสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าไอ้พวก Skibidi Toilet เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ต่อยมันนะ มันอาจจะเป็นเพราะมันอาจจะยกเว้นข้อยกเว้นสำหรับ G-Man มั้ง เพราะ G-Man เคยโดนกดซักควบชักโครบมาแล้วครับ ครั้งหนึ่งชักโครบเหี้ยอะไรกันเลยชักโครบมาแล้วครั้งหนึ่งแต่พี่แกไม่ตายนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยพี่แกดันโดนลูกน้องของตัวเองหักหลังเข้าให้ครับ และไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมัน จะเอาปืนเนี่ยยิงเข้าไปในปากของพี่ G-Man นะครับ แต่โชคดีนะ ถือว่าโชคช่วยมากๆ เพราะว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยเวอร์ชั่นอัปเกรดเขามาช่วยครับ ผมไม่พูดว่าอัปเกรดหรือ mega เหี้ยอะไรนั่นหรอกครับ ขอพูดชื่อเดิมเนี่ยเพราะว่ามันง่ายดีนะครับ และในฉากนี้เราก็ได้เห็น ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ปรากฏตัวครับ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะ นี่ครับ หลังจากฉากนี้เนี่ยเราได้เห็นด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยโผล่มาพร้อมกับร่างใหม่นะครับ ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะ เพื่อโผล่มาช่วยเจ้านายของเขาครับ นั่นคือ G-Man นั่นเองดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยดูท่าจะภักดีต่อ G-Man มากๆเลยนะ เพราะเราจะเห็นแบบนี้ไม่ค่อยได้บ่อยนะ แต่ว่าพี่ด็อกเตอร์เนี่ยแบบมาช่วย G-Man ไว้ก่อนเลยอะประมาณนี้แล้วก็ไล่พวกนั้นไปนะครับ และ G-Man ก็น่าจะพูดแบบว่าขอบใจประมาณนี้ เฮ้ย กูฟังออกเลยเหรอวะ หรือไม่กูอยู่กับ Skibidi Toilet มานานดูมานาน ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมถ้าเราตื่นมาวันพรุ่งนี้แล้วเราเห็นตัวเราเป็นโถส้วมไปแล้วแสดงว่าเราอาจจะกลายเป็นมันแล้วก็ได้นะ ไม่ใช่แล้วสัตว์เอ้ยแค่แบบว่าในความคิดผมคิดแบบนี้นะครับ และหลังจากฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นสิ่งที่แบบว่ามันคุ้นหน้าคุ้นตามากเลยครับ นั่นก็คือลำโพงนั่นเอง พวกลำโพงเนี่ยอย่าเพิ่งคิดนะครับว่า Titan TV Man เนี่ยถูกจัดการไปแล้วนะครับที่จริงไม่ใช่นะผู้คนจำใน EP ที่สู้ที่ Titan TV Man สู้แล้วใส่เดี่ยวกับ3ตัวนั้นได้ไหมกับ G-Man น่ะในตอนนั้นน่ะเราสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่าลำโพงของTitan TV Man เนี่ยมันหลุดออกมาจากแขนถึง2ข้างนะที่จริงโดนตัดออกแต่ตรงส่วนที่เป็นเกราะที่คุ้มกันหน้าอกเนี่ยมันหลุดออกมานะครับเพราะหลังจากที่ jetpack ของพี่แกระเบิดไปแล้วมันก็หลุดออกมาประมาณนั้นเลยและเหมือนว่าไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันจะไปเก็บเอามาจากตรงนั้นแล้วครับแล้วก็เอามาใส่กับตัวประกอบกับร่างผม ถ้าให้ผมคิดในหัวนะไอ้ด็อกเตอร์นี่ดูจากสภาพแล้วเราไม่ได้เห็นตัวมันเต็มๆนะครับเอาในความคิดผมนะถ้ามันมีแขนแบบนี้กูว่ามันน่าจะมีส่วนที่เป็นขาด้วยเพราะว่าดูจากด้านหลังเนี่ยมันไม่มี jetpack นะครับดูดีๆนะถ้า jetpack มันจะยืดออกมาแบบพี่ G-Man แล้วเนี่ยแต่ดูไปดูมามันไม่มีนะเอาส่วนตัวกูว่าพี่แกมีขาด้วยแหละ และในฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่แบบว่า อะไรนะพี่ G-Man เราขอบคุณแล้วใช่ไหมและหลังนั้นด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยก็จะหันมาหาพวกสอดแนมและเราดูตรงนี้ตรงข้างของพี่แกติดปืนตรงข้างตาข้างอะไรข้างขวาเลยนะเปลี่ยนตาข้างนี้ให้เป็น ตากลแล้วนะอีกข้างนึงมันก็ติดปืนไว้เลยติด beam ไว้เลยอ่ะดังเถื่อนเลยอ่ะพี่แกน่ะและในฉากนี้เราก็ได้เห็นพี่คนหนึ่งที่หายไปนานครับ นี่ครับนั่นก็คือพี่บิ๊กของเรานั่นเองหายไปนานมากเลยนะปรากฏตัวมารวมๆแค่2ครั้งเองถ้ารวมครั้งนี้ด้วยก็จะเป็นครั้งที่3นะพี่แกหายตัวไปนานมากเลยนะครับพอกลับมาอีกทีก็จะประมาณนี้แหละครับได้พี่แกก็จะพูดอะไรบางอย่างด้วยนะถ้าเราลองเอาไปย้อนกลับนะก็จะประมาณนี้เลยครับ
Press F to pay respects.
เนี่ยประมาณนี้เลยแต่ผมไม่รู้นะว่าพี่แกพูดว่าอะไรลองเพราะว่ามันไม่มีคำศัพท์ขึ้นมาผมก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าตรงๆถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman อยู่พร้อมหน้ากันเลยนะ นี่ครับเขาอยู่กันพร้อมหน้ากันเลยนะแต่ว่ามันยังไม่พร้อมหน้าแบบสมบูรณ์น่ะมันต้องมี Titan TV Man อยู่ในนั้นด้วยสิวะในความคิดผมนะผมว่า Titan TV Man จะต้องปรากฏตัวมาท่านผู้ชมเชื่อผมไหมไม่ EP ที่70ไม่ก็ EP ที่65ถ้า EP ที่65ไม่ก็ EP ที่70เพราะว่าในตอน EP ที่เท่าไหร่นะ50มั้งเป็นตอนที่50หรือเปล่าวะหรือ40วะกูลืมไปแล้วน่าจะเป็นตอนที่50หรือมั้งเป็นตอนที่ Titan Cameraman อัปเกรดเนี่ยเขาปรากฏตัวออกมาครั้งที่2นะครับในส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็น EP กลางๆ EP เลยแหละและในฉากนี้มันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับรวมๆก็หมดเท่านี้นะใน EP ที่60นะ โอเคครับ ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับของการดูคลิป Skibidi Toilet EP ที่ 60อะนะ โอ้โห ถือว่า EP นี้ก็มันแล้วก็ลุ้นอยู่พอสมควรเลยนะว่า EP ต่อๆไปมันจะเป็นยังไงล่ะนะ นั่นหลังจากจบ EP นี้เนี่ย ใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอประกาศข่าวร้ายสำหรับคนที่ชอบดู 5 อันดับ 10 อันดับนี่หน่อยนะครับ ว่าเราจะปิดซีรีส์ของรวมการทำรวม 5 อันดับแล้วนะครับ เราจะปิดใน EP ที่ 8 นะเพราะฉะนั้นใน EP ที่ 8 เนี่ย ผมจะให้ท่านผู้ชมแบบว่าเลือกตัวละครทั้ง 5 ตัวเลยนะครับ คนหนึ่งเลือกตัวไหนก็ได้เลือกตัวไหนก็ได้ แล้วผมจะไปสุ่มเอาของคนคนนั้นมาเอง ผมอยากให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมไปด้วยในซีซั่นสุดท้ายของการทำรวม 5 อันดับ EP ที่ 8 นะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจด้วยนะ ผมคงไม่มีเวลาไปนั่งหาข้อมูลมาหรอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ติดเรียนนะ แต่ว่าเราก็มีข่าวดีอีกข่าวสำหรับคนที่ชอบดูแอนิเมชันนะครับ ไว้ข่าวนี้ผมค่อยไปทำคลิปประกาศอีกแบบนึงก็แล้วกัน แต่ขอบอกเป็นล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันว่า ผมมีแผนจะทำแอนิเมชันของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ทำแบบเลียนแบบของคุณดาฟักบูมนะ อันนี้ทำของกูเองเลย เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปประกาศอีกทีนึงก็แล้วกันนะ และไว้ค่อยไปทำคลิปประกาศอีกทีนึงก็ได้นะครับประมาณนี้นะ รวมๆข่าวที่ผมจะประกาศก็จะมีแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว EP หน้ามาต่อแน่นอนครับ ไปแหละ
Gonna try down low till I get you. That's a crazy butcher idiot, money 90. I want every spoil, shot and gone on. Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas. To the and be alone. Oh, yeah, yeah, yeah. I'll be so quick as a fly and I'll be on G. Gas, gas, gas. I'm going one is a flash.